เยื่องรามจะไปกันใหญ่น้ะพี่มังกรบังกรข้าแก้สาบลูกพี่ป้าปูถงระวังก็จะสกัดจุดของเจ้านะเมนางหวังพูดช้าไปแล้วขอโทษด้วยพี่ป้าปูถงระมุกเฉียวเขาว่องไวเหลือเกินเดี๋ยวฟงแม้วรยุทธก็จะชชากว่าถ้าเรื่องกระบวนเพลงนะขมายอมสิโรละ เดี๋ยวจู่โจมข้าขงหลังไม่ให้ใครได้ตั้งตัวนี่วะนั่นก็ดีรออีกสักหลายเพลงแต่ใช้มือเปล่านี่แหละฮะมังกรกลางเล็บ วันนี้ก็ได้เปิดหูเปิดตาจริงๆแล้วล่ะข้าทำให้ท่านขายหน้าต้องขอโทษด้วยประมุกเฉียวแล้วเราค่อยพบกันไหมเฮ้ฝีมือด้อยกว่าอยู่ไปขายหน้าสู้ถอยจะดีกว่าหน้าก็ไม่ต้องเสียประมุกเฉียวพวกเราขอตัวก่อนค่ะ